สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมานำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องวิวัฒนาการความเป็นมาของยุคดิจิตอลที่มีผลต่อสังคมไทย ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
ความเป็นมาของยุคดิจิทัล 5 ยุค ยุคที่ 1 ยุคแรกของการสื่อสารเคลื่อนที่แบบอนาล็อก ใช้โทรศัพท์มือถือขนาดใหญ่สำหรับการโทรศัพท์เสียงเท่านั้น ไม่มีการส่งข้อความหรืออินเทอร์เน็ต ยุคที่ 2 การเปลี่ยนแปลงสู่การสื่อสารดิจิทัล รองรับการโทรศัพท์เสียง และการส่งข้อความสั้น SMS โดยใช้เทคโนโลยี GSM ยุคที่ 3 เริ่มรองรับการใช้งานอินเทอร์เน็ตบนมือถือ ความเร็วสูงสุดประมาณ 384 กิโลบิต ทำให้สามารถใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ ได้ดีขึ้น ยุคที่ 4 เพิ่มความเร็วในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตบนมือถือ สูงสุดถึง 1 กิกะบิต รองรับการสตรีมวิดีโอและการใช้งานแอปพลิเคชันที่ต้องการแบนด์วิดท์สูง ยุคที่ 5 เทคโนโลยีมีความเร็วสูงสุดถึง 20 กิกะบิต รองรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์ IoT และการใช้งานที่ต้องการความหน่วงต่ำ เช่น การขับขี่อัตโนมัติ
ผลกระทบของเทคโนโลยีดิจิทัลในด้านบวกต่อสังคมไทย ในด้านการศึกษาเยาวชนไทยโดยเฉพาะ Gen Z ใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้ออนไลน์ผ่านแล็ปท็อปและสมาร์ทโฟน เช่น การเรียนผ่าน YouTube และแอปพลิเคชันต่างๆ ด้านเศรษฐกิจดิจิทัลในการใช้เทคโนโลยีทางการเงิน เช่น การชำระผ่าน QR Code และแอปพลิเคชันต่างๆ ทำให้การทำธุรกรรมสะดวกและรวดเร็วขึ้น ด้านการเข้าถึงข้อมูลประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารและบริการต่างๆ ผ่านอินเทอร์เน็ต ทำให้ชีวิตประจำวันสะดวกสบายขึ้น
ผลกระทบของเทคโนโลยีดิจิทัลในด้านลบต่อสังคม ช่องว่างดิจิทัล ผู้สูงอายุและประชาชนในพื้นที่ชนบทบางส่วน ยังขาดการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตและอุปกรณ์ดิจิทัล ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงข้อมูลและบริการ การพึ่งพาเทคโนโลยีมากเกินไป การใช้เทคโนโลยีมากเกินไปอาจส่งผลต่อทักษะทางสังคมและอารมณ์ของเยาวชน เช่น การลดลงของความสามารถในการสื่อสารแบบตัวต่อตัว ภัยคุกคามทางไซเบอร์ การเพิ่มขึ้นของการโจมตีทางไซเบอร์ และการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลโดยมิชอบ ทำให้เกิดความกังวลด้านความปลอดภัย
ข้อควรระวังในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในสังคมไทย การรักษาความปลอดภัยข้อมูลส่วนบุคคล ควรระวังในการแชร์ข้อมูลตัวในออนไลน์และเครื่องมือป้องกัน เช่น ตั้งรหัสผ่านที่แข็งแรงและใช้ VPN การตรวจสอบข้อมูล ควรตรวจสอบแหล่งที่มาของข้อมูลก่อนเชื่อถือ เพื่อป้องกันการแพร่กระจายข่าวปลอมและข้อมูลไม่ถูกต้อง การใช้เทคโนโลยีอย่างมีสติ ควรคำนึงเวลาในการใช้งานเทคโนโลยีป้องกันควรผลกระทบต่อสุขภาพจิตและความสัมพันธ์ทางสังคม
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอเนื้อหาวิวัฒนาการความเป็นมาของยุคดิจิทัลที่มีผลต่อสังคมไทยนะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้แก่ผู้ที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับ